ก็อันนี้เป็นน้องจีนเปิดของนะ <laughs> รู้สึกว่าจะได้คนแรก เรามีแอดมินทั้งหมด 5 คนนะครับ เอ้ย 4 คน 1 2 3 4 5 เอา 5 คน ก็ของขวัญส่งไปให้นะครับ เป็นของขวัญปีใหม่ แล้วก็เป็นกำลังใจน้องๆในการช่วยดูแลเพจของเรานะครับผม ก็ฝากช่องของพี่มอยต่อไปนะครับ ก็หวังว่าจะชอบกับของขวัญนะครับ
โอ้โห อืมโหแมสใช้ได้อีกยาวๆ <laughs> ใช้ได้อีกยาวๆ
ก็ของขวัญนี้เป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ให้น้องไปนะครับ ก็หลังจากนี้ ก็เราจะมีของขวัญให้น้องเรื่อยๆนะครับ ก็หวังว่าน้องจะช่วยเราอยู่กับเราแล้วก็ อยู่กับเราไปนานๆนะครับผม มีคนได้หมวกช่องเราไปด้วยนะ แต่ไม่รู้ว่าเขา จะได้ถ่ายวิดีโอมาอวดเราบ้างหรือเปล่านะครับ ก็ พบกับหมวกมอยดุ๊กดิ๊กได้ในมอยดุ๊กดิ๊กนะครับ บ๊ายบายครับงามๆฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe มอยดุ๊กดิ๊กด้วยนะครับ อยู่ที่ทุกช่องทางเลย Facebook YouTube หรือ Instagram นะครับ